ธัญญ่าฝากคำพูดไว้กับผู้จัดการพิงกี้หลังจบตำนานภรรยาหลวง 5 กันยายน 2022 ธัญญ่าฝากคำพูดไว้กับผู้จัดการพิงกี้หลังจบตำนานภรรยาหลวง หากย้อนกลับไปหลังจากมีประเด็นนี้กันมานานกว่า 8 ปี จนได้ฉายาภรรยาหลวง และสารีรีรักสำหรับสาวธัญญ่าธัญเรศกับพิงกี้สาวิกา ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสโคจรกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ซึ่งงานนี้ทำเอาทุกคนฮือฮาหนักมาก เพราะยังจำได้ดีเมื่อครั้งที่มีปากเสียงกันอย่างหนักผ่านหน้าสื่อ แต่เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งจริงๆ มาในตอนนี้ทั้งสองกลับมาร่วมงานและเจอกันได้อย่างสนิทใจ แต่หลายคนก็ยังไม่เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง ต่างมองว่ามันเป็นการแสดงซะงั้น คนมองว่าธัญญ่าใจกว้าง ธัญญ่าเองมันไม่ใช่ความใจกว้างนะ แต่มันผ่านมาแล้ว เรามีประสบการณ์ชีวิตเยอะขึ้น มันผ่านมาแล้ว 8 ปีนั้นมันนานนะ และล่าสุดเต้เต้ผู้จัดการส่วนตัวของพิงกี้สาวิกา ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครั้งแรก หลังพิงกี้สาวิกาถูกคุมตัว โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความในวันเกิดตัวเองว่า ขอบคุณคำอวยพรวันเกิดทุกๆคน ทั้งโทรมาทั้งผ่านสื่อออนไลน์ และขอให้ผลบุญกุศลได้สัมฤทธิ์ผลกับกัลยาณมิตรทุกๆคนด้วย